คอร์สนะคะบ้านเช่านะ การจัดการธุรกิจบ้านเช่ากำลังจะเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ ในวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้นะ ที่รีสอร์ทครูปุ๊กเองนะคะ รีสอร์ทบ้านระเบียงขาวนะ ซึ่งรีสอร์ทนี้นะคะ จะมีตัวอย่างให้คุณดูนะ เกี่ยวกับการทำรีสอร์ทจริงๆเลยนะ เป็น สิบ กว่าหลังเลยนะคะ แล้วก็ไปเห็นของจริง ไปเห็น location จริงที่เป็นการขายที่ดินนะ แล้วก็สร้างบ้าน แล้วก็เป็น เอ่อ location ที่ไม่ใช่อยู่ในเมือง แต่สามารถปล่อยบ้านเช่าได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาทำยังไง อันนี้จะอยู่ในคอร์สเลยนะคะ ใครสนใจไปเจอกันนะ โดยนะคะ คอร์สนี้นะเหมาะกับใคร แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรบ้าง อันนี้ครูปุ๊กจะมาอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะคะ เพื่อให้คุณเข้าใจว่าเฮ้ยเวลาการเรียนคอร์สเหล่านี้เนี่ยเป็นยังไงนะคะนะ การเรียนคอร์สตรงนี้นะ คอร์สเกี่ยวกับบ้านเช่านะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับนะ คุณจะได้เรื่องของการบริหารจัดการนะคะ บริหารจัดการบ้านเช่า รายวัน รายเดือนนะคะ ในการสองอันเนี้ยมันมีเสน่ห์คนละอย่างค่ะ มันมีวิธีการทำแบบคนละอย่างที่ไม่เหมือนกันด้วยนะ วันนี้ก็สมมุติว่าใครอยากจะทำธุรกิจแบบปล่อยบ้านเช่ารายเดือนอย่างเดียว มันก็จะเป็นการทำการตลาดอีกแบบหนึ่ง ถ้าเกิดใครทำเกี่ยวกับอยากจะทำเกี่ยวกับบ้านเช่ารายวัน มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ซึ่งในการบริหารจัดการทั้งคู่เนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งการการทำงานเนี้ยครูปุ๊กจะสอนอยู่ในคอร์สวันนั้นเลยนะ ซึ่งการทำรายวันมันก็จะมีค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะ ที่ไม่เหมือนรายเดือน รายเดือนเนี่ยมันอาจจะไปบางบางอย่างไปอยู่ที่ลูกค้าเลย แล้วก็มันจะมีแพ็กเกจการคุยไม่เหมือนกัน สื่อไม่เหมือนกัน อันนี้คุณจะได้เรียนรู้ในวันนั้นนะคะ แต่สำหรับใครนะที่รู้สึกว่าเอ้ยไปเดินทางไปหัวหินไม่สะดวก คุณสามารถลงออนไลน์ได้นะคะ รายราคาในรายละเอียดไปสอบถามได้ที่ ไลน์ แอด แอดระเบียงขาวนะคะ แต่ว่าครูปุ๊กจะบอกว่าการที่ไปเจอที่รีสอร์ทเนี่ยคุณจะคุ้มมากเลย คุณจะได้ฟรีที่พักหนึ่งคืนนะ สำหรับคนที่ไปรีสอร์ทบ้านระเบียงขาว แล้วก็คุณแถมคุณนะยังจะได้ในส่วนของการเห็นหน้างานจริงๆด้วยนะ ว่าหน้างานจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ มันก็จะทำให้คุณได้ทั้งทั้งสองปาร์ตี้นะ ซึ่งนะคะในการทำบ้านเช่านี้นะ คุณคุณรู้หลักแล้วใช่ไหมเอ่อคุณสามารถวางแผนกำไรขาดทุนได้นะ ไม่ใช่ว่าเออคุณต้องมองให้มันเป็นเป็นอาชีพหนึ่งอะเป็นธุรกิจหนึ่งของคุณนะบางคนเขาก็ทำอาชีพนี้อย่างเดียว ไม่ใช่เป็นอาชีพเสริมด้วย บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยฉันทำงานประจำอยู่แล้ว แต่ก็ทำอันนี้เป็นอาชีพเสริมก็ได้ คุณก็ได้รายได้เพิ่มด้วย เพราะฉะนั้นการทำแบบนี้นะคะ มันจะได้ทั้งคู่ คุณจะทำเป็นอาชีพเสริมเป็นอาชีพหลักได้หมดเลย ถ้าใครคนใดคนหนึ่งติดใจทำเป็นเป็นอาชีพหลักเลยก็ได้อีกเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะรู้วิธีโปรโมทบ้านเช่า วิธีโปรโมทบ้านเช่าหมายความว่าคุณจะโปรโมทที่ไหน คนถึงจะเห็นกลุ่มลูกค้าคุณเป็นใคร คุณควรจะโปรโมทที่ไหน การใช้ keyword อะไร เพราะครูปุ๊กทำมาหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ เอส อี โอ นะคะ เป็นเพจ เป็น TikTok เป็น YouTube เป็นหมดแหละ แล้วลูกค้าส่วนใหญ่มาจากไหน กลุ่มลูกค้าแต่ละสื่อต่างกันยังไง อันนี้จะสอนให้ให้ด้วย แล้วถ้าคุณจะยิง ad คุณจะใช้ keyword อะไร อันนี้คือสำคัญนะคะ ในการทำงานเนาะ วิธีการโปรโมทนะคะ แล้วก็เครื่องมือที่จะทำให้คุณไปถึงเป้าหมายนะ ทีนี้นั้นเหมาะกับใครนะคะ ความเหมาะ วันนี้ถ้าคุณเป็นพนักงานประจำก็ทำได้ หรือใครอยากทำเป็นอาชีพหลักเลยก็ได้ ทีนี้คนที่มีบ้านอยู่แล้ว คนที่มีบ้านอยู่แล้วหมายความว่ามีบ้านที่จะปล่อยเช่าอยู่แล้ว อาจจะเป็นบ้านตัวเอง บ้านเพื่อน บ้านญาติ แล้วอยากจะมาทำธุรกิจนี้ เหมาะมาก คุณจะรู้เลยว่าคุณจะต้องทำเริ่มจากอะไร คุณอาจจะมีบ้านเก่า บ้านเก่าๆอยู่หลังนึง อาจจะมีการ renovate ให้ด้วยนะคะ renovate แล้วปล่อยเช่า renovate แล้วปล่อยขาย ก็ได้อีกเหมือนกัน แล้วครูปุ๊กก็จะดูให้ด้วยว่า เอ้ย คุณจะต้อง renovate ประมาณเท่าไหร่ แล้ว renovate ยังไงให้ ให้มันต้นทุนต่ำที่สุดนะคะ อันที่สองนะคะ มือใหม่เลย ไม่รู้เรื่องอะไรเลย อยากทำอาชีพนี้ ไม่มีทรัพย์ด้วย ครูปุ๊กมีทรัพย์ให้นะ แล้วก็เอาอันนี้ไปทำ มีเอกสารให้ด้วย มีเอกสารที่ต้องใช้สัญญาที่ต้องใช้ตัวอย่างสัญญาที่ต้องใช้นะคะ คนที่ต้องการ passive income บางคนลูกค้า เอ่อ ลูกศิษย์ครูปุ๊กบางคนอย่างนี้นะ มีเงินน่ะ มีเงินก้อน แต่ว่าอยากจะสร้างบ้านเพื่อปล่อยเช่าปล่อยขายเนี่ย ไม่รู้ทำยังไง กลัวเอาเงินไปทิ้ง เรามีวิธีนะคะ หรือว่าบางคนแบบ เฮ้ย ฉันกู้ได้ ยังไงเวลากู้บ้านเนี่ย คุณต้องเสียดอกเบี้ยใช่ไหม แต่ถ้าคุณมีรายได้จากบ้านเช่ามาช่วยค่าดอกเบี้ย มันก็จะดีกว่า แล้วคุณก็ได้ทรัพย์ด้วย สุดท้ายในอนาคตคุณสามารถจะเอาทรัพย์นั้นไปขาย แล้วระหว่างทางคุณก็ได้เงินค่าเช่าด้วยถูกไหม เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเหมาะมากสำหรับใครที่ต้องการ passive income นะคะ แล้วนะโบนัสสำหรับการลงทะเบียนรอบนี้นะคะ โบนัสนะ จัดเต็มเลยนะนะคะ ตัวอย่าง บ้านเช่า การทำธุรกิจ เวลาคุณไปเรียนกับใครเขาอาจจะมีบนกระดานให้คุณใช่ไหม แล้วก็มีชีทให้คุณใช่ไหม แต่นี่ไม่ใช่ เดี๋ยวเราเดินพาทัวร์เลย ทุกทุกรุ่นที่เรียนกับครูปุ๊ก ไม่ว่าจะเป็น private จะเป็นกลุ่ม จะพาเดินพาทัวร์เลยค่ะ เพื่อให้คุณเนี่ย เอ่อ สามารถที่จะไปเรียนรู้ได้ ไปเดินเห็นของจริงเลย ว่าแต่ละของจริงแต่ละอันเป็นยังไง แล้วไซส์นี้ทำยังไง ไซส์นี้ต้องทำยังไงนะคะ ไฟล์ อันนี้สำคัญ ไฟล์ template ไฟล์ template ต้นทุน กำไร รายได้ รายวัน รายเดือน นะคะ และสุดท้ายคุณได้เข้ากลุ่ม ซึ่งถ้าเวลาครูปุ๊กมีทรัพย์ใหม่ๆ คุณครูปุ๊กก็จะส่งให้นะคะ มีทรัพย์ใหม่ๆครูปุ๊กก็จะส่งให้ แล้วก็ เอ่อ หรือว่ามีการสอบถาม คิว แอนด์ เอ กัน หรือครูปุ๊กกำลังจะทำ เอ่อ โปรเจกต์อะไรใหม่ๆ ทำ เอ่อ โปรโมชั่นอะไรใหม่ๆ แพ็กเกจอะไรใหม่ๆ ส่งเข้าไปคุณก็จะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ยิ่งถ้าเกิดสมมุติวันนี้คุณทำแล้วติดใจ อยากจะมาร่วมงานกับเรานะคะ ก็สามารถร่วมงานได้ โดยที่คุณเอาทรัพย์ของเราไปปล่อย หรือคุณมีทรัพย์อยู่แล้ว คุณไม่รู้จะปล่อยยังไง คุณมาฝากทางระเบียงขาวทำก็ได้ มันก็จะมีแพ็กเกจให้คุณเลือก เรามีทั้งแพ็กเกจถ่ายรูปไม่ถ่ายรูป ถ่ายรูปยังไง คุณจะไปรับงาน คุณจะต้องถ่ายรูปแบบไหน คุณจะออกสื่อไหน มีให้หมดเลยนะในคอร์สนี้นะคะ คุณปุ๊กจะแบ่งเป็นสองอย่างนะ มี private แล้วก็มีแบบออนไลน์ด้วย หรือคุณจะมาเรียนเป็นกลุ่ม วันนี้ถ้าคุณเป็นบริษัท เอ่อ รับเกี่ยวกับนายหน้าอยู่แล้ว มาเรียนเป็นกลุ่มก็ได้ นัดวันมา หรือคุณจะมาวันที่ ยี่สิบ เอ่อ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นี่ก็ได้ หรือจะเป็นเรียนแบบออนไลน์ก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าคุณถนัดแบบไหน ซักถามมาได้ที่ ไลน์ แอด แอด ระเบียงขาวจะมีแอดมินคอยตอบ ซึ่งตอนนี้จะบอกว่า เอ่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เป็น เป็นคนที่เรียนออนไลน์ นะคะ แต่ว่าในการเรียนออนไลน์ครูปุ๊กก็จะเข้าไปไลฟ์ให้ เข้าไปสอนเพิ่มให้นะคะ เป็น เป็นตัวอย่างอยู่แล้วนะ แล้วก็ ในกรณีที่ เอ้ย อยากจะเรียนแบบเจอตัว แต่ว่าไม่อยากเรียนกับเพื่อน ไม่อยากเรียนกับคนอื่น อยากจะถามเรื่องของคุณเลย เป็นส่วนตัวเลย นัดเวลาค่ะ ทักมาได้ที่ ไลน์ แอด แอด ระเบียงขาว แล้วนัดเวลา ว่าครูปุ๊กสะดวกวันไหน เราตรงกัน เราก็ไปเรียนเจอกันนะคะ แล้วครูปุ๊กก็จะพาทัวร์ด้วยนะ แล้วก็พาไปดูบ้านที่เราสร้างให้ลูกค้าด้วย ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับการขายบ้าน นะ เห็นไหม มันจะมี option ต่างๆ ทีนี้ใครที่แบบ ไม่รู้ว่าตัวเองจะเหมาะกับอะไร มาโรงเรียน private ก็จะรู้ว่า เอ้ย แต่ละ option ที่ ที่ครูปุ๊กบอกเนี่ย คุณเหมาะกับไหน ครูปุ๊กจะบอกให้เลย แต่ถ้าใครแบบเซิร์ฟเซิร์ฟอยากมาเรียนรู้กับเพื่อนๆ แชร์ประสบการณ์กันก็มาเจอกันที่วันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นี้นะคะ ที่หัวหินเนาะ ใครสนใจนะ ทักมาได้ที่ ไลน์ แอด แอด ระเบียงขาวนะคะ แล้วก็ทีมงานก็จะตอบให้เนาะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับคอร์สการทำบ้านเช่านะ เหมาะกับใครการทำงานทำยังไง แล้วคุณต้อง อ๋อ อีกเรื่องนึงคือการประมูลทรัพย์ ครูปุ๊กจะมีวิธีดูเรื่องของการประมูลทรัพย์และรีโนเวทให้ด้วยว่าคุณจะทำแบบไหนบ้าง พร้อม interior ไหมนะคะ เพื่อ เพื่อทำงานให้ได้ ให้ได้ scope งาน ประมาณนี้นะคะ ใครสนใจทักมาได้ที่ ไลน์ แอด แอด ระเบียงขาว สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ